สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ณ ตอนนี้เวลานี้ ใครจะนำโชคดีมาให้คุณ เขาเป็นใคร เขาจะนำโชคดีมาให้คุณ ในเรื่องราวของความรัก ระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร พลังงานของคุณกับเขา เขาเป็นใครจะนำโชคดีมาให้คุณ ถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณก็ดูเพื่อความบันเทิงไปนะคะ เสน่ห์แรงดูเป็นคนหล่อคนสวย เขาคิดถึงคุณ คุณคิดถึงเขาอยู่ในตอนนี้ น่ารักจังครับ น่ารักจังค่ะ เป็นห่วงทานข้าวหรือยัง เขาคิดถึงคุณ เขาว่าคุณหล่อ คุณสวย คุณมีเสน่ห์ กระซิบสวาท อยากพูด อยากบอกให้คุณรู้ ให้คุณเข้าใจเขา อยากฟังเสียงคุณ เขาคิดถึงคุณมากตอนนี้ อยู่ไกลอยู่ห่าง คุณกับเขาเหมือนเนี่ยพลังงานที่จับมือไว้แต่ไปคนละทาง ไปคนละทางคิดคนละแบบคนละอย่าง แต่คุณก็ยังรู้สึกดีๆต่อเขา เขารู้สึกดีๆกับคุณ เป็นห่วงคุณ คิดถึงคุณ คุณก็เป็นห่วงเขา คิดถึงเขาหลุดลอยไกลห่างกันในตอนนี้ แต่ก็มีหวังว่าจะกลับมา มีทางออกได้ มีอุปสรรคปัญหา เนี่ยเขาคิดถึงคุณ เขาอยากโทรหาพูดคุยกับคุณ ฟังเสียงคุณ แต่เขาก็ได้แต่คิด เพราะ เพราะอยู่ไกลอยู่ห่างไปคนละทาง แต่รู้สึกดีๆ แล้วก็มีหวังว่าจะมีทางออกได้ เขาเป็นใครอ่ะ คุณกับเขามีเคมีต่อกัน รู้สึกดีๆ เข้าใจกัน ไม่พูดก็เข้าใจ เหมือนคุยกันทางความรู้สึกสัมผัส สัมผัสได้ คุณยังรักเขาคิดถึงเขา แต่ก็ยังมีสิ่งขวางกั้น กั้นขวางระหว่างคุณกับเขา ยังมีสิ่งที่ต้องแคร์ต้องทำ ต้องรับผิดชอบ เรื่องราวของเขาเองอะ ต้อง ต้องมีสิ่งที่ต้องแคร์ หรือไม่คุณจะทำให้ไกลห่างได้แต่คิดถึง เขาจะนำโชคดีมาให้คุณ รักนี้ยังไม่เข้าใจกัน ดูเศร้าๆ ไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการหลงไหลหลงเสน่ห์คุณ มารับขวัญคุณ มันจะมีคนมาหาคุณ เขาจะมาหาคุณ เนี่ยมีทางออกได้ในความรัก ต้องการแก้ไขปัญหากับคุณ พูดคุยหาทางออก คุณกับเขารู้สึกดีๆต่อกัน มีกันในวันที่ลำบาก คุณเคยช่วยเหลือเขา เขาเคยช่วยเหลือคุณเป็นกำลังใจให้กัน เขาจะนำโชคดีมาให้คุณ เฝ้ามองคุณอยู่ การเฝ้ามอง รักที่บริสุทธิ์ใจจริงใจ เขาคิดถึงคุณ คิดถึงมากตอนนี้ แต่ก็ยังมีสิ่งที่ต้องแคร์ต้องทำต้องรับผิดชอบน่ะ เกิดขึ้น จะเดินทางมาหาหรือมารับขวัญมาพูดมาคุย เรามาดูว่าเขาเป็นใครอีกจะนำโชคดีมาให้คุณ ดูพลังงานตัวคุณเป็นอย่างไร โชคดีอย่างไร กุมารทอง ดูจะเป็นคนที่คุณรอเขาอยู่นะ รอคอย รอคนที่ใช่ รอการรอ รอการเจริญเติบโตไปข้างหน้า รักที่จริงใจ บริสุทธิ์ใจ ซื่อสัตย์มั่นคง สมหวัง พระพิฆเนศ นำความสุขความสมหวังราชาโชคอะ เรื่องราวดีๆมาให้คุณ หรือทรัพย์สินเงินทองความเป็นอยู่ความสุขสบาย สุขกายสบายใจ หรือไม่ก็เกี่ยวกับเรื่องเงินมาให้คุณ โชคดีอะ เกี่ยวกับโชคดีมีความสุข อันนี้ก็โชคดีเงินเกี่ยวกับเงิน ความเป็นอยู่ที่สุขสบาย ความซื่อสัตย์ ความจริงใจ ราชาโชค ความรักความอบอุ่น พระแม่ปราวตี ความรักที่เหมือนแม่รักลูก พ่อรักลูก เขาจะนำโชคดีมาให้คุณ คุณจะได้รับโชคดี ความรัก ความอบอุ่น ความจริงใจ แบบคาดไม่ถึง เข้ามาในชีวิตคุณน่ะ พบจะ คุณกับเขาจะพบกันแบบคาดไม่ถึง เรื่องราวที่คาดไม่ถึง นำมาให้คุณ แต่จะมากน้อยแล้วแต่ละคนละท่าน ที่จะได้พบเจอที่ ที่จะเกิดขึ้นน่ะ ด้วยบุญกุศลที่ความอดทนบนเส้นทางของชีวิต แต่ละคนละท่านน่ะ โชคดีแบบคาดไม่ถึง แต่เป็นความสุข อันนี้ก็พูดถึงความสุข ความทรัพย์สินเงินทอง ความเป็นอยู่ที่สุขสบาย ความปรารถนา ความรัก ความอบอุ่น ความเข้าใจ พญาพาลีจับปูทศกัณฐ์ เขาจะนำโชคดีมาให้คุณ ต้อง ต้องมีการปรับปรุง เปลี่ยนแปลง ปรับตัวเข้ากับเหตุการณ์สถานการณ์ หรือคุณเหมือนไพ่ใบนี้ ต้องได้ดังที่คิดที่ต้องการน่ะ ต้องปรับตัวเข้าหากัน เปลี่ยนแปลงอะ หรือการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ต้องการออกจากปัญหา การออกไปจากปัญหาที่รวดเร็ว ไม่รู้จะไปทางซ้ายทางขวา ไม่รู้จะทำอย่างไร จะได้ดังที่คิดที่ต้องการน่ะ คุณจะสำเร็จสมหวังได้ดังที่คุณคิดคุณต้องการ นำโชคดี ออกจากอุปสรรคปัญหาได้ ก็หรืออีกอย่างอยู่ที่ตัวคุณอะ เพื่อให้ได้ดังที่คุณคิดคุณต้องการ นำโชคดีมาให้ การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนใหม่ เริ่มใหม่ มั่นใจ อีกอย่างทำอะไรด้วยความมั่นใจเด็ดเดี่ยวมั่นคงมีสติในการคิดตัดสินใจ แล้วคุณจะสมหวังแบบคาดไม่ถึง หนุมาน กล้าลุยกล้าเสี่ยง ก้าวไปข้างหน้า แต่ต้องคิดตัดสินใจด้วยความรอบคอบ พระเพลิง ออกจากอุปสรรคปัญหาได้ เขาเป็นใคร ใครจะนำโชคดีมาให้คุณ เป็นคนที่ เป็นเขาเป็นคนที่อ่านเดาใจได้ยาก เก็บความลับเก่ง เข้ามาแบบคาดไม่ถึงอะ โชคดีมาให้คุณ รักที่ยังไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ ก็จะอยู่ด้วยกันได้ รักที่สำเร็จสมหวังปรับความเข้าใจกัน รักที่ดี พระนางสุรัตวดี สมหวังได้ดังที่คุณคิด ที่คุณปรารถนา เพราะคู่กับไพ่แบบคาดไม่ถึง โชคดีมาให้คุณ เขาจะนำโชคดีแบบคุณคาดไม่ถึง ทุกคนที่คุณรอคอยคุณปรารถนา เรื่องราวที่คุณปรารถนาไว้ ทุกคนที่คุณกับเขาน่ะรักแต่ยังไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ จะนำความรักความอบอุ่น ความจริงใจ โชคดีมาให้คุณ สัจธรรม เข้าใจชีวิต ด้วยสัจธรรมใช้เหตุและผล ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ พระเกศมงคล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครองดูแลช่วยเหลือ สมหวัง คาดไม่ถึง มีคนที่เขาจะนำโชคดีมาให้คุณ เป็นคนที่เขา คุณคิดถึงเขา เขาคิดถึงคุณ คิดถึงอยู่ในตอนนี้ และเขากำลังคิดถึงคุณ คุณกับเขารู้ รู้กันด้วย ด้วย ด้วยตัวคุณเองเนี่ย แล้วคุณกับเขาเคยช่วยเหลือกัน เขาจะนำโชคดีมาให้คุณ โชคดีเป็นความรัก ความเข้าใจ แบบคาดไม่ถึงอ่ะ จะเกิดขึ้นกับคุณนะ ตอนเนี้ย หรือสิ่งที่คุณมุ่งหวังตั้งใจไว้ ถ้าไม่ใช่ตอนนี้เราจะเกิดขึ้น อาจจะนำโชคดี หรือเรื่องราวในอนาคตจะเข้ามาให้คุณมีความสุขแบบคาดไม่ถึง แล้วก็สมหวังดังที่คุณคิดคุณปรารถนาคุณต้องการ ชีวิตเป็นสิ่งที่คุณปรารถนา คุณสมหวังได้ดังที่คุณคิด ถ้าเป็นความรัก นำความรักที่ดีมาให้คุณ พบรัก ความรักที่เหมือนถ้าคุณเป็นผู้ชายก็จะมีผู้หญิงที่ดีเข้ามาส่งเสริมสนับสนุนชีวิตคุณเจริญรุ่งเรือง ถ้าคุณเป็นผู้ ผู้หญิง เขาจะเป็นผู้ชายที่มีความอบอุ่น ได้ดังที่คุณคิดคุณต้องการน่ะ มองเห็นอนาคตที่ชัดเจน เข้ามาแบบคาดไม่ถึง คุณจะสมหวังแบบคาดไม่ถึง หรือเป็นคนที่คุณรอ แล้วเรามาดูว่า ใครจะนำโชคดีมาให้คุณ เรามาดูพลังงานตัวเขา เขาเป็นใคร จะนำโชคดีมาให้คุณ ตัวเขาคิดอย่างไรเป็นอย่างไรอยู่ในตอนนี้ เป้าหมายในชีวิตเขา เป็นโชคดีที่คาดไม่ถึง แล้วเป็นโชคดีเนี่ย จะไม่สมหวังจะเป็นไปได้นะ ออกจากอุปสรรคปัญหานะพบกับความสุข เขาเป็นใครอีก ผู้เขียน เป็นคนที่ชอบชอบเหมือน นำความอบอุ่น ความเรียนรู้ ปรารถนา แสดงออกถึงการเรียนรู้ มีความ เหมือนเป็นคนที่ชอบศึกษาเรียนรู้เนี่ย ผู้เขียน ผู้ชอบเขียนเรียนรู้ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ได้ดังที่เขาปรารถนาเนี่ย เข้ามาช่วยเหลือคุณได้ดังที่คุณคิดคุณปรารถนา สั่งสอนการเขียนการเรียนรู้ การมีส่วนร่วมทางศิลปะเป็นประโยชน์ต่อ ชีวิตเขา แล้วก็เกี่ยวข้องกับศิลปะหรือมีความ เนี่ยมีความโรแมนติก เป็นประโยชน์ต่ออาชีพการงานในทุกด้านชีวิตของเขา แล้วนำความสุขมาให้คุณ เป็นผลประโยชน์ต่ออาชีพการงานทุกๆด้านในชีวิตของคุณ โชคดีมาให้คุณ ดนตรีเยียวยา เนี่ย อันนี้เกี่ยวกับศิลปะ ดนตรี ความสุข ความสุนทรี ความอุดมสมบูรณ์มาให้คุณ แล้วเขาเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์อะ เกี่ยวข้องกับดนตรี มีเสน่ห์ เป็นคนที่ ชอบค้นคว้าเรียนรู้ศึกษา งานเกี่ยวกับงาน การงานของเขาเกี่ยวกับดนตรีศิลปะ นำโชคดีมาให้คุณ เพราะเนี่ย ความสุข ความสมหวัง ความโชคดี หรือไม่ถ้ามองดูตัวเขาเองนะ ตอนนี้ ตัวเขาเองอะ มีความ มีความสนุกสนานร่าเริงแจ่มใส มีความ ชีวิตเขาดูเป็นคนที่มีความสุขอะ ซื่อสัตย์จริงใจ ชอบ หรือทำงานเกี่ยวกับการ ช่วยเหลือคน หรือค้าขาย มีฐานะนะ ดูเขามีทรัพย์สินเงินทอง มีความเป็นอยู่ที่อุดมสมบูรณ์ ต้องการความรัก หรือเขา เขาว่าคุณน่ะ เป็นคนที่คุณกับเขา เหมือนคุณเคยดูแลช่วยเหลือเขา อยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุขความอบอุ่น หรือคุณอยู่ใกล้เขาแล้วมีความอบอุ่นที่คิดถึงที่ผ่านมา หรือเป็นคนที่คุณเคยรู้จักที่ผ่านมาก่อน เนี่ย อยากฟังเสียงคุณ อยากบอกรักคุณ คุณกับเขา คิดคนละแบบคนละอย่าง แต่ก็ยังมีความห่วงใยอยู่ คุณห่วงใยเขา รู้สึกดีๆกับเขาล่ะ เขาจะนำโชคดีมาให้คุณแบบคาดไม่ถึงอ่ะ ท้าวทัตตรสเกิดขึ้น ได้ดังที่คิดที่หวังที่ปรารถนา แล้วช่วยเหลือคุณให้คุณออกจากอุปสรรคปัญหาน่ะ คุณต้องการ เพราะเนี่ยพูดถึงความสำเร็จสมหวัง ใบสรุปก็เหมือนเข้าใจอะ ชีวิตสัจธรรม ทุกอย่างไม่เที่ยงแท้แน่นอน ถ้าเป็นมองเรื่องเรื่องความรักโชคดีก็เหมือนรักที่เข้าใจบริสุทธิ์ใจจริงใจมาให้คุณ แล้วเรามาดูว่า ความรักจะบอกคุณว่าอย่างไร หยินหยาง คุณกับเขามีลักษณะนิสัยของกันและกันคล้ายๆกัน อยู่ในคนคนเดียวกันน่ะ มีอะไรที่คล้ายๆกันกับคุณ ความเข้าใจกัน นำโชคดีมาให้คุณ ไพ่จะบอกว่าอย่างไรอีก โชคดี ความโชคดี ความสุข ความสำเร็จสมหวังมาให้คุณ ไพ่จะบอกว่าอย่างไร เกิดอะไรขึ้นกับคุณ เนี่ย ปกป้องคุ้มครองคุณ มีความสุขได้รับการดูแลอย่างดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เหมือนจะบอกคุณว่าคุณได้รับการปกป้องคุ้มครองดูแลช่วยเหลือ คนที่คุณรัก เขารักคุณ คุณรักเขา คนรอบข้างของคุณน่ะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลช่วยเหลือ เป็นโชคดีอ่ะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ใหญ่ผู้คนช่วยเหลือดูแลคุณอย่างดี แล้วคนที่คุณรักเขา เขารักคุณ ลูกๆบริวาร คนรอบข้างคุณได้รับการปกป้องคุ้มครอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือคุณ แล้วเรามาดูว่า นางฟ้าจะบอกคุณว่าอย่างไร อันนี้นางฟ้าก็บอกคุณว่าคุณจะได้รับการปกป้องคุ้มครองดูแลช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณพร้อมแล้ว พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า พบกับความสุขความสำเร็จสมหวัง เป็นโชคดีอะ เรื่องราวดีๆเข้ามาให้คุณ คุณพร้อมกับพบกับเรื่องราวดีๆ จะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณ น่ะ เข้ามาแบบคาดไม่ถึงเรื่องราวดีๆมาให้คุณ แล้วคนที่คุณกับเขาพบกันแบบคาดไม่ถึงอะ แล้วคุณคาดไม่ถึงว่าคุณจะได้พบเจอ มีคนที่ดีๆเข้ามาในชีวิตคุณเรื่องราว เข้ามา เพราะคู่กับไพ่ที่ดีด้วยเนี่ย สมหวังดังที่คุณคิดหรือคนที่ปรารถนา ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม ซับสไครบ์ ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ